สวัสดีครับ คลิปนี้ Kaasuay เดินทางมาที่วัดพระธาตุกู่แก้วนะครับผม อยู่ที่บ้านหว้านนะครับผม ตำบลหว้านคำ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม วัดนี้เป็นวัดป่านะครับผม บรรยากาศร่มรื่นดีมากเลยนะครับ มีต้นไม้สูงตระหง่าน ร่มเย็นนะครับผม อากาศเย็นสบายนะครับ และนี่คือด้านหน้าของวัดพระธาตุกู่แก้วนะครับผม ที่บ้านหว้าน ตำบลหว้านคำ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม บรรยากาศด้านหน้าของวัดทางเข้าวัดก็จะประมาณนี้นะครับผม บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะครับผม ต้นไม้สูงตระหง่านนะครับผม แล้วก็บรรยากาศโดยรวมร่มเย็นมากเลยนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นด้านหลังศาลาการเปรียญนะครับผม ที่เห็นอยู่ตรงนั้นนะครับผม บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับผม เพราะต้นไม้สูงใหญ่มากเลยนะครับผม บรรยากาศร่มเย็นมากเลยนะครับผม อากาศเย็นสบาย ที่วัดพระธาตุกู่แก้วนะครับผม ที่บ้านหว้าน ตำบลหว้านคำ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม และที่ Kaasuay กำลังจะเดินไปนะครับ ตรงจุดนั้นก็จะเป็นพระธาตุกู่แก้วนะครับผม ที่ค้นพบโดยชาวบ้านนะครับผม ที่บ้านหว้าน ตำบลหว้านคำ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม แล้วก็พระอาจารย์ท่านก็บูรณะขึ้นมานะครับผม บูรณะขึ้นมาเพื่อเป็นสถานที่ที่ให้ผู้คนได้มาสักการะบูชาและก็มาเที่ยวชมนะครับ ที่เห็นอยู่นั้นก็คือท่านได้สร้างหลังคามุงไว้นะครับผม พระธาตุกู่แก้วนะครับ นี่แหละครับผม ที่เห็นอยู่นี้ก็คือพระธาตุกู่แก้วนะครับผม ซึ่งเป็นพระธาตุสมัยเก่าก่อนนะครับผม ว่าตรงนี้อาจจะเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรนะครับผม ต้องไปศึกษาดูในเฟซหรือว่าใน Google นะครับผม ที่เขาจะขึ้นไปใน เขาเรียกอะไรอะ ที่จะให้ข้อมูลนะครับ ว่าพระธาตุกู่แก้วนี้เป็นความเป็นมาเป็นไปยังไงนะครับ Kaasuay ก็ไม่ได้เข้าไปศึกษาจนละเอียดนะครับ